สวัสดีพี่ทศ เป็นพี่เขาเราเนาะ <laughs> ใช้เวลา10 ปีเนาะกว่าจะได้โตสักที กว่าจะโตขนาดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ จากเด็กตัวดำๆยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> แปลว่าต้องมีคนเห็นศักยภาพแล้วนะ ได้รับโอกาสมาเป็นหัว เป็นหน้า ได้ดูแลทีม ดูแลน้อง ก็ต้องทำให้ดีนะ พี่ทศต้องนึกถึง คนที่เป็นต้นแบบของเรา ที่ผลักดันเรา สร้างเรา ให้เป็นคนคนนี้ ทำให้คุ้มค่าแล้วก็เหมาะสม อย่าลืมเป้าหมายของเรา ของทีมเรา ถ้าเรื่อง service ต้องคิดถึงเรา อะไรที่มันเพิ่มมันเติมเข้ามา นั่นคือโอกาส ที่เราจะพัฒนา แล้วก็เรียนรู้ ไม่มีใครเคยเหนื่อยตายนะ พี่ทศต้องสู้ ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองหรอก สู้เพื่อพัฒนาทีมของเราต่อไป พี่ทศเก่งอยู่แล้ว เก่งมา10 ปีแล้ว เก่งต่อๆไปเลยนะ สู้ๆ